มา โอเคนะครับวันนี้เราจะเล่นเกมชื่อว่า ชื่อนะ บัสดี้นะครับบัสแตนนะครับผมจะมาโชว์ให้ดูว่าคนที่โง่และเล่นเกมโหดเป็นยังไงนะ พูดได้หน้าไม่อายเลยไอ้เหี้ยบอกเลยสัตว์ปิงกูเยอะด้วยกูไม่กลัวหรอกกูบอกเลยสัตว์งานเนี้ยกูไม่แคร์หรอกกูฟาดโอ้โหเหี้ยตัวเท่าควายสัตว์ โอ้ยเหี้ยเอ้ย เอามาเอามาเอามาเอาดิเอาดิ เอาเออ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 กูเหนื่อยเอาเอาเจ็บ เออ เออเออเอาเข้าไป ไอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูต้องใจเย็นนะวะท่านผู้ชม นะเขาจะไม่แชท ฉันต้องใจเย็นนะแชทนะแชท อ่าไอ้สัตว์เคลียร์ไอ้สัตว์เคลียร์ อืม แทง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  แทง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 กูแทงกูแทงอ่ะกูแทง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 อือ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 ตายตายโอ้ยโอ้ย ฮะ ไอ้สัตว์กดออกเฉย แบบไม่ค่อยกระจอกไอ้เหี้ยคือแบบสู้ไม่ได้ก็หนีแบบอะไรวะไอ้เหี้ย มึงแม่งไม่ใจเลยมึงแม่งไม่พยายามสู้เลยไอ้สัตว์ไม่ได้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  เอาไปเอาดิไอ้สัตว์นักเลงเหรอ ไอ้เชี่ยโอ้มันงัดมันงัดมันงัดผมเว้ยท่านผู้ชมมันงัดผมเออเออ เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยเอาดิเอาดิอ่ะวายวายวายเจอกูเจอกูเจอกูอือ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  อ่าไอ้สัตว์ลงไปจ้าอืมลงไปจองลงไปจอง โง่ แทงแทงครับแทงครับแทงครับ ผมจะเอาโล่มันออก ฝานเจาะหน้ามันเอาฝานเจาะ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 เอา อืออือ อือ อือ แทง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 โอ้ยโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเออเอาหลุดแล้วเอาโลหลุดโลหลุดเอาโลหลุด วายโลหลุดเออโลหลุดเหรอโลหลุดเหรออุ้ยเฮียอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงงัดมึงงัดพลังมาช่วงท้ายเหรองัดมาช่วงท้ายเหรอมึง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  มึงดูแม่งดิ ไอ้เหี้ยมึงกับกู เอาเอา อืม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 สาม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 กูสามอ่ะ สาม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  เออเอาโลออกเอาโลมันออกเอาโลมันออกเอาโลมันออก อ้าวหลุดไอ้เหี้ยอ้าว เรียบร้อย ขอแบบสูสีแล้วกันนะแบบเอาแบบที่จริงของมันเท่าเทียมอ่ะ บางทีมันจับคู่มาโหเฮียโตแม่งไอสัตว์ไอสัตว์จะกับ หุ่นเหล็กเดินได้เงี้ย จะพ่อมึงเล่นเถอะเอาคามาแล้วล่าสุดมึงมา พ่อมึงมาเป็นโรนินเลยไอ้สัตว์หัวนี่ร้านมาเลย โอ้โห สะกิดกูโอ้โห โอ้โหเกียท่านผู้ชมมันจะสู้ไงวะผมก็สู้สุดใจอ่ะ เออตาย เออ โอ้โหไอ้ เอาเลยมึงทำอะไรมึงทำเลยกูกูก็กูก็เออกูก็ล้มคือมันมีจังหวะง้างเว้ยเหี้ยคือสมุไรแม่งง้างเลยก็ขวาเนี่ยเว้ยท่านผู้ชมมันจริงๆ โอ้โหล้มครับจบวะเลิกไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้สัตว์เลิกเลิกเลิกครับปวดหัวไอ้เหี้ยหัวร้อนด้วย
Of the ordinary. You got me kissing.